เฮ้ย เอาละครับเอาละครับเครื่องพันเก้าครับ เฮ้ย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  เครื่องพันเก้าต้องชมครับนี่คือเครื่องได common rail อะไรนะครับพี่ครับเดี๋ยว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 
โอ้พอเถอะพอเถอะพี่
โอ้ โอ้เฮ้ยพี่ครับเอาเห็นเดินมาเอาไปไหนครับ
โธ่
โอ้
พี่ถ้าจะให้ทิปหรือว่าให้รางวัลไม่ต้องเดินมาให้เหนื่อยเลยนะพี่
ยังไง
ชูมือขึ้นแล้วผมเดินไปหาเองเลยครับผม บอกตรงนี่วันนี้มาหาตังค์โดยเฉพาะนะฮะไม่ได้มาหาหน่อไม้นะพี่นะ นี่นี่ชอบ
ชอบ
ชอบชอบงานแบบนี้นะคุณพี่เยอะแยะเยอะนะเอายังไงอีก
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เอาเอาใจแบบเอาใจแบบลูกค้า
พอเครื่องจะติดแล้วเนี่ย
เอาใจแบบลูกค้าสุดๆเอาใจแบบลูกค้าเราจะเดินไปทีละโต๊ะเราว่าอยากฟังเพลงอะไรดีกว่าเราถามกันเลยบางท่านครับผมพี่ครับ
เอาใจลูกค้ายังไง ครับผม
โอ้ครับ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  มาสมัครร้องเพลงนะครับเดี๋ยวอ่าที่เดินมานี่จะให้ใครครับ
อ่าเดี๋ยวนะเอาเอาอย่างนี้มึงสองตัวมาร้องดูกูเต้นเอง
ฝั่งนี้เครื่องพันเก้าครับฝั่งนู้นสองพันห้าครับผม
อะไรนะ
อ๋อ
อะไรนะ
อันนี้พันเก้าครับผม
อันนี้ พันเก้า
นี่พันเก้า
อันนู้นเป็นเครื่องสองพันห้า
อันนั้นเครื่องสองพันห้า
ครับผม
ไม่ต้องขออะไรไม่ต้องขอไอจี
ไม่ไม่
ครับผม
ครับ
เอาหมายเลขบัญชีมา
เออได้ได้ได้
มีธนาคารออมสินครับผม
พี่ตุ้มครับ
ครับผม
คือพันเก้านี่คือยังไงครับ
พันเก้าซีซีครับความเร่งความแรงครับเหนียวหนึบนะครับ
อ๋อ
ครับ
ผมนะสุดยอดนะครับผม
อ๋อ แล้วเครื่องสองพันห้าล่ะครับ
สองพันห้าอันนี้
อุ้ยรุ่นนี้ ขึ้นเขานี่หึ่ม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 
วิคือพูดนี่ถึงพูดถึงเรื่องอีซุซุใช่ไหมเนี่ย
อีซูซุครับผมสุดยอดเลยนะ
ใช่
นี่เครื่องพันเก้า
ครับผม
อ่ะหนูพันเก้ามายืนตรงกลางเลยลูกหลายๆท่านดูครับอีซุซุของเราวันนี้ขอนำเสนอเครื่องพันเก้าครับพันเก้าซีซีจะมันจะเป็นยังไงขอดูครับเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับเอาละครับเครื่องพันเก้าครับ เฮ้ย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  เครื่องพันเก้าเดี๋ยวนะครับพอครับ เครื่องพันเก้าเครื่องก็จะคงจะยังไม่แรงเท่าไหร่การขึ้นเขาก็คงจะขึ้นแบบเนิบๆช้าๆ
ครับผม
การเหยียบก็คงจะแบบว่ากำลังจะ speed ช้านิดหนึ่ง
ครับผม
การเหยียบต้องเร่งปลายเร่งปลายพอปลายมันปึ๊บพุ่งปึ๊บมันเป๊ะขึ้นทันที
อ่ะ
อ่ะต่อไปเป็นเครื่องสองพันห้า
สองพันห้า
ต้องชมครับผม
ต้องชมครับนี่คือเครื่องได common rail อะไรนะครับพี่ครับเดี๋ยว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 
ขนาดยังไม่สตาร์ทนะ
เคลียร์ก่อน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 ครับ อ่าเติมน้ำมันเครื่องพันเก้าก่อนนะครับหนึ่งร้อยบาทก่อนครับ
หนึ่งร้อยบาทนี้ก็วิ่งได้ไกลนะครับผมนะฮะก็จะเป็นกรุงเทพบุรีรัมย์เลยนะฮะ
โอ้ เออเอาเครื่องพันเก้าต่อไปครับขอซาวแบบหนักๆเครื่องสองพันห้าความมันเร็ว เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพราะเดี๋ยว ผมผมเอาคันนี้ทำเรื่องเลยครับผม โอ้โห
ก็ช่วงนี้ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
อะไรนะฮะ แล้วผ่อนล่ะครับผม
ไปใช้ก่อนสามเดือนครับผม
อ่ะแล้วแล้วผ่อนล่ะ
ไปเดี๋ยวนะครับ
อ่ะ
จากไหนครับเติมน้ำมันจากไหนครับจากไหนครับ
เอาเติมน้ำมัน จากโค้ช
อะไรนะครับพูดดังๆครับ
โคยูฮะสาขารัชดาครับ
โอ้จากสาขารัชดานะครับโอ้จากสาขารัชดา เครื่อง เครื่องอันนี้คือเครื่อง สองพันห้าร้อย หนึ่งร้อย บาทหนูจ๋านี่แค่ สองพันห้าร้อย ถ้าหนูเครื่อง สามพัน เมื่อไหร่หนูจะได้เยอะมากกว่านั้นอีก
เออ
เออ
เดี๋ยวพี่สองคันนี้เติมน้ำมันไปบ่อยแล้วพอเหลือเติมแก๊สสักยี่สิบไหมฮะ
ไอ้โจมันก็พูดไป
เออ
เติมแก๊สอะไร
ประหยัดด้วยเนี่ยรถเนี่ยคันนี้ไม่มีคนอยากได้เลยนะเนี่ย
เออ
โอ้โห
เอาเอาเครื่อง สองพันห้าร้อย รับรางวัลไปก่อนครับนี่คือกันว่านี่แค่ สองพันห้าร้อย นะโจ้
ใช่สุดยอด
อ่าแล้วเครื่อง สามพัน จะเท่าไหร่
เครื่องสามพันจะขนาดไหน
อะไรนะท่านอยากจะดู สามพัน บ้างไหมครับ
ฮะ
มีมีท่านไหนอยากจะดูเครื่อง สามพัน ความเร็วบ้างไหมฮะ นี่ไงมาแล้วนี่นี่พี่คนนี้บอกจะดู สามพัน อ่ะค่าแก๊สโจ้ไอ้กูบอกแล้วมึงจะพูดยี่สิบ
ถือว่าเป็นบุญคุณอย่างยิ่ง ตังจำนวนนี้ จะใส่กรอบไว้
ครับ
แล้วจะจำหน้าพี่ตลอดชีวิตเลย
พูด
บอกได้เลยก็ยังดีนะครับที่ได้มาไม่เป็นไรเราเติมแก๊สเรารถเราเบาๆชิวๆวิ่งได้เรื่อยๆไม่เป็นไรไม่พอใจแล้วก็โบกเอา
วิ่งเรื่อยๆบอกเอา
น้ำมันหมดแก๊สหมดแล้วเบิกโบกเอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโจ้ครับมาทางนี้ก่อน
ผมเห็นเครื่องสิบล้ออยู่นะเมื่อกี้
คุณโจ้มานี่ก่อนเพราะว่าพี่เขาอยากจะดูเครื่องสามพัน
ฮะ
เนี่ย พี่ท่านนี้อ่ะเครื่องสามพันใช่ไหมครับพี่ครับ
ครับผม
พี่ติดใจ สองพันห้าร้อย หรือเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย หรือว่าอยากจะอ่าสนใจเครื่องรุ่นไหนครับ
ดูเครื่องสามพันครับ สนใจแกก็ออกไม่ได้หรอกเมียแกนั่งอยู่ข้างๆพูดอะไรเยอะ
โจ
ฮะ
โจทำไมพูดอย่างนี้อันนี้อันนี้พี่เคลียร์ให้กับโจมันหาว่านี่เป็นเมียพูดไปเลยมันผู้ชายมานั่งอย่างนี้มันนั่งไม่ได้
ก็พูดอย่างนั้นเนี่ย เขาอุตส่าห์นั่ง เอา
นี่อ่ะพี่ครับอันนี้ใช่อ่า ใช่เมียไหมครับ
ใช่ครับ นะเห็นไหมทำไมผมดูออกเลยไหม
ดูยังไง
ถ้าไม่มีเมียเนี่ยถ้ามีคนนั่งข้างถ้าไม่รู้จักกันนะเขาจะแบบโอ้โหดูแบบสะใจเลย
อ่า
กระเป๋าตังค์นี่ร้อนแล้ว
เฮ้ยไม่เชื่อ
แต่เนี่ยพอเป็นเมียปุ๊บขนาดหยิบอาหารยังไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้ามองด้วย เมียกูจะมองกูอยู่หรือเปล่าวะประมาณนี้ใจ
อ่ะแล้วถ้าแกจะมองแดนเซอร์มองมองแดนเซอร์แกทำไง
มองด้วยหางตา
มองมองยังไง
มองแบบปุ๊บแล้วก็มองเมียด้วย
เออ
มองปุ๊บแล้วก็มองเมีย
เฮ้ยพี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อพี่เขาเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่ไม่กลัวเมีย
เอาเหรอ
เอาลองเล่นดนตรีขึ้นมาสักเพลงสิครับแกเต้นเลย อ่ะไม่เชื่อดูอ่ะ อ่ะดูไม่ไม่กลัวไม่เคยกลัวมาเลย อ่าอ่ามาแล้วน้องเมียเป็นฝึกเป็นฝึกอ่าดูเมียดูกลัวมาละเป็นไงพี่พี่สู้พี่สู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าอ่านั่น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  เดี๋ยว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  ครับอ่าเดี๋ยวให้ไปหาป๋าผมก่อน
ได้เลยครับ
ไปหาป๋าครับเครื่องสามพันอยู่ตรงโน้นครับ
เครื่องสามพันเจอเลยครับ
ไปเลยลูกเดินไปเลยลูกเดินไปเดินไป อ่า ป๋าเครื่องสามพันเลย
โต๊ะสะเทือนหมดเลย
โอ้โหอีอีสูที่ขาวโบ๊ะเลย
ป๋าแกบอกว่ามึงอย่าแซวโต๊ะกูบ่อยสิมานั่งด้วยกันตั้งหลายโต๊ะแกบอก <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยคือผมชอบเนี่ยผมชอบรุ่นนี้แหละเครื่องสามพันนี่แหละแกบอกว่าเหมาะกับการทุกใช้งานโดยเฉพาะใช้งานหนัก
ครับ อ่า อ่า
ดูแล้วงานไอ้ตัวนี้ไม่น่าจะหนักนะถ้าผมใช้รุ่นนี้
เป็นยังไงครับ
น่าจะเป็นผมน่าจะหนักครับผม โอ้โหไม่ธรรมดานะรุ่นนี้
โอ้ย กูเห็นแล้วหุ่นแต่ละคน
ครับ
อ่ะ
เข้า
ขอเครื่องสามพันครับพิเศษครับจัดสำหรับป๋าเราครับช่วงนี้ครับ มันทรงแสงแต่ตาไอ้แต่เศร้า
ไอ้คือน้ำจองสู่สาวสู่แรงแต่คนนึกถึงแต่ นึกถึงแต่น้องมันเอามาปรุงมามุงมาสุมาแก่เรียนที่สวนเจ้าไปลงทงลงทาเรื่องกับไฟและน้ำมันแพง เกียร์ทุกเดินกับตาเสียหน่อยไว้คนไว้แทนบางนอนแหลงมันอาจสิกดเดียวละ
เดี๋ยวเนี่ย
งัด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  งัดงัดงัด
โอ้พอเถอะพอเถอะพี่เดี๋ยว มึงจะพอทำไมเป็นอะไร
ผมไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไร
ขอไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแป๊บนึงได้ไหมฮะ โอ้ให้ใจ้
โอ
อ่าขอบคุณขอบคุณป๋าด้วยนะครับขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ทั้ง
ขอบคุณเครื่องสามพันเครื่องสามขอบคุณป๋ามากนะครับป๋าครับโอ้เฮียสุดยอดมากเลย
ทุกคนด้วย อืม
นี่แหละเนาะ
ผมก็อยากขี่เครื่องสามพันเหมือนกัน
อย่าว่าอย่างนั้น พี่ถ้าผมอยากออกรถวันนี้ผมเอารถผมเทิร์นได้ไหมครับผม <laughs> ผมอยากได้เครื่องสามพันยัง